Get out my head.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับร้านต้นอะไหล่แต่งโพธารามนะครับ วันนี้มีรถจัดสภาพ มีรถมาให้จัดสภาพสิ มีรถมาให้จัดสภาพนะครับ หนึ่งคันเป็นไฟเลี้ยวบังลม ไม้ส้ม คาบู สตาร์ทเท้านะครับ คันนี้งบเห็นลูกค้าบอกงบ 100,000 บาทนะครับ แต่ขอเป็นอะไรที่ผม ดูเองนะครับ ไม่ได้ตามใจช่างนะ ก็คือแบบ ผมอยากได้อันนี้อันนี้ก็แค่ให้ช่างแนะนำเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า สภาพรถมาเป็นยังไง ต้องเบิกอะไรบ้าง จุดนี้ใส่อะไร จุดนั้นใส่อะไร ก็เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับผม รถ คันที่จะมาจัดสภาพนะครับ อันนี้คือสภาพตอนมา เป็น125 S ไฟเลี้ยวบังลม ไม้ส้ม คาบูนะครับ สตาร์ทมือ โทษที พอดีไม่ได้ดูนะครับ เป็นสตาร์ทมือนะ นี่ไดสตาร์ทนะครับ เพิ่งจะไม่เห็นเหมือนกัน นี่เลยสภาพต้นมา ที่ผมคิดไว้นะ ที่ผมจะเบิกนะครับ มี ปั๊มบนนะครับ สาย ปั๊มล่าง แท้ จาน น่าจะ TK ล้อก็จะเป็นพวกโมลาซิ่งนะครับ เป็นรางน้ำขอบ 1.2 นะครับ เป็นสีแบบ เฟี้ยวๆหน่อย เขาบอกโช้คหน้านี่ก็จะเปลี่ยนเป็นแท้นะครับ อันนี้มันเป็น 110 เราจะเปลี่ยนเป็น 125 ตรงรุ่นนะครับ แล้วก็ทำสีโครงนะครับ ทำสีโครงใส่โช้คหลังแท้ น่าจะเป็นโชว่า เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นโชว่าหรือจะเป็นโช้คซิ่งแนวอื่นๆนะครับ เบิกไฟหน้า ไฟท้าย ไฟเลี้ยว สวิตช์กุญแจ คันนี้มันไม่มีสวิตช์กุญแจมา แล้วก็สาย เปิดเบาะก็ไม่มีมานะครับ บังโคลน นะครับ ชิ้นดำ แต่เนี่ยชิ้นดำเนี่ยครับ เดี๋ยวลูกค้าเขาจะไปทำคาร์บอน มีกี่ชิ้นวะ นี่หนึ่ง นี่หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก ชิ้นนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะไปทำคาร์บอน เฟรมเป็น ลูกค้าก็หุ้มคาร์บอนนะ เป็นสีตามรถเลย จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะครับ ไอ้ส่วนชิ้นดำก็เป็นคาร์บอนดำ เบาะก็น่าจะทำเป็นเบาะซิ่งนะครับ เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่ง แต่คร่าวๆก็จะเบิกประมาณนี้ อาร์ม ดุม ฝาเบรก ดุมสเตอร์นี่เบิกใหม่หมดเลย แล้วก็ชุดฝาแข้งนี้ผมว่าจะเอาไปทำ powder coat อันนี้มันเป็น 2K นะครับ มันเก่าแล้ว มันจอดทิ้งไว้นาน นะครับ แล้วก็ เครื่องก็น่าจะสั่งทำซิ่งนะ ลูกค้าบอกน่าจะสั่งทำซิ่งแหละ นี่ อันนี้มันลูก56ใช่แล้วก็จอดทิ้งไว้1 ปี 2 ปีนี่แหละ นะครับก็เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่หมดยกคันงบ 100,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เช้านะครับช่างมารื้อเดี๋ยวผมจะถ่ายตอนช่างรื้อให้ดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสภาพตอนมา เป็น125 S ไฟเลี้ยวบังลมคาบูสตาร์ทมือนะครับตรงรุ่นนะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ นี่ครับช่างก็รื้อเสร็จแล้วนะครับ1 คัน นี่สภาพเหลือแต่โครงมาเป็นคัน เหลือแต่โครงแล้วนะครับเดี๋ยวของไอ้พวกนี้ก็ เดี๋ยวเอาไปปัดทำสี ซื้อต่อลูกค้าเพราะของลูกค้ามันเบิกอยู่แล้ว นี่เครื่อง นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเบิกให้เขาไม่หมดเลยส่วนไอ้ของเก่าเขาผมก็จะซื้อต่อเขาแล้วก็เอาไปทำสี แล้วก็มาให้ลูกค้าซื้อต่อนะครับ วันนี้ส่งโครงไปทำสี โอเคครับเจอกัน EP 2สำหรับคัน Wave 125 S บังลมไม้ส้มคันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกัน EP 2ครับ